นี่ครับเดี๋ยววันนี้เรา มาจัดของแต่งให้คันนี้กันนะลูกค้าจะรับรถวันที่23ก็วันนี้วันที่14นะฮะวันนี้วันที่14เดี๋ยวเตรียม เอามาตกแต่งกันคันนี้เป็น 1.9 ZP 4 ประตูนะ 1.9 ZP 4 ประตูนะครับลูกค้าอยากได้เกรดตัวท็อปนะครับอันนี้พี่ปราโมทก็ไปใส่กระบะ liner มาแล้ว นะครับไปใส่กระบะ liner มาแล้ว อันนี้เป็นฝาท้าย เดี๋ยวก็จะมี แกะน็อตออกบางตัวประมาณ4ตัวตัวนี้ แล้วก็เอาฝาท้ายวางแล้วก็ใช้น็อตยิง เพื่อยึดนะครับแล้วก็นี่เดี๋ยว ใส่หูล็อกตรงนี้เอาไว้เป็นตะขอเอาไว้ใช้เชือกดึง นะครับคุณผู้ชมใช้เชือกดึงเวลาแบบว่ามีการใส่ของอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ ZP จะได้ล้อแม็กเหมือนเกรดตัว M ที่เป็นแม็กสี two-tone นะฮะนี่เบอร์ยางก็265 60ขอบ18ยาง Bridgestone นะ มีบันไดข้างเรียบร้อย มือเปิดเป็น keyless นะคันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ และดูด้านหน้าครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอก LED เรียบร้อยทั้งหมดเลย นะครับสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ ใครอยากได้เกียร์ธรรมดาเกรดตัวท็อปนะต้องเป็นตัว ZP นะฮะคุณผู้ชมนะ นี่แล้วมาดูที่ภายใน ภายในก็ บุนุ่มหุ้มหนังมาหมดเลย นะครับบุนุ่มหุ้มหนังหมดเลยมีกระจกไฟฟ้าขึ้นลงล็อกประตูเซ็นทรัลล็อกปรับกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าเรียบร้อยหมด เบาะเป็นไฟฟ้านะฮะคนขับเบาะเป็นไฟฟ้าก็จะได้ในเรื่องของความสะดวกสบาย ความฮารุฮาราเพิ่มขึ้นมา นะ <laughs> ครับความฮารุฮารานะฮะนี่ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เนาะมีปุ่มสตาร์ทนะ คันไหนที่มือเปิดประตูเนี่ยเป็นปุ่ม keyless นะก็จะได้เป็นปุ่มสตาร์ทหมดเลย พวงมาลัยครับหุ้มหนังครับ มี cruise control มาให้นะคันนี้ล็อกความเร็วได้เวลาเดินทางไกลอยากให้ความเร็วคงที่นะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับเอาไว้พักขาเวลาเมื่อยก็กด cruise control ใช้ไปเลยนะครับส่วนฝั่งท้ายก็เป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยเอาไว้ลดเสียงเพลงนะครับ หน้าจอ9นิ้วนะมี Air Auto มาให้ครับแล้วก็อย่างที่บอกไปคันนี้คันเกียร์กันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับมีเกียร์1 2 3 4 5 6เกียร์ถอย นะครับคอนโซลบุนุ่มหมดเลย Air Auto นะครับสำหรับใครนะฮะที่ เจออากาศหนาวตลอดนะครับ แล้วรู้สึกว่าแอร์มันหนาวนะ ถ้าท่านเลือกซื้อรุ่นที่เป็นแอร์อัตโนมัติแบบนี้เขาจะมีระบบฮีเตอร์ให้นะครับ เดี๋ยวพออุณหภูมิมันเย็นจัดนะครับ เขาก็จะทำเป็นแบบไออุ่นๆออกมาเป็นฮีเตอร์คล้ายๆเมืองนอกอะนะครับ เป็นฮีเตอร์ออกมานะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าการใช้งานเนี่ยมันครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนหรืออากาศหนาวนะครับ ก็จะมีระบบมา support เราเยอะขึ้นนะครับ เพดานฝ้าเรียกเป็นบ้านเลยเพดานฝ้า <laughs> นะผ้าบุหลังคานะคุณผู้ชมเป็นสีดำนะครับเห็นไหมต่างๆจะเป็นสีดำหมดเลยนะที่บังแดดสีลงสีดำหมดเลยนะครับ ตัวยกสูงในปี 2024 เนี่ยภายในจะทำมาโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนด้านหลังแอร์แถวหลังมีมาให้นะครับ มีช่องเสียบ USB แบบ Type C มาให้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลย เบาะหนังคูแม็กซ์นะฮะ ไม่ใช่ครูชื่อแม็กนะฮะ ชื่อเบาะหนัง <laughs> หาไหม <laughs> นะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ออปชั่นความครบเครื่องแบบนี้นะครับ ผมก็นี่แหละก็ต้องเป็นเกรดตัว ZP นะครับ เกียร์ธรรมดานะคันนี้เกียร์ออโต้ก็มีนะครับ นี่เดี๋ยวช่างกำลังพี่ปราโมทกำลังไปเบิกของแต่งเดี๋ยวฉีกให้ดูอันนี้คืออะไร นี่ตัวนี้เป็นจานรองมือเปิด จานรองมือเปิดสวยนะของผมอ่ะคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบปีกพอใส่ไปแล้วมันจะดูสวยพอดีนะครับ มีเขียนว่าall new D-Max นะครับ all new D-Max ตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นเป็นกาวสองหน้าแปะได้เลยนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ของบริษัทเดี๋ยวฉีกก่อนก็เลยมีมือเดียวแกะยาก นี่ครับ นี่เป็นแบบหนาๆแบบเนี้ยคิงยนต์ครับก้าวสู่มิติใหม่ใส่ใจทุกความต้องการ อันนี้จะเป็นโลโก้ของบริษัทนะครับ ขออนุญาตติดทุกคันเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อรถกับทางผม แล้วก็กรอบป้ายทะเบียนนี่เป็นสแตนเลสนะครับ ดูสแตนเลสทั้งตัวครอบกรอบป้ายแล้วก็ตัว ตัวโครงของมันนะครับเป็นสแตนเลสหมดเลย นะครับแข็งแรงทนทาน นะครับไม่กรอบไม่แตก ถ้าไม่ชน <laughs> นะครับ นะ นี่ก็เดี๋ยวจะมีกันศาสตร์อีก นะครับมีกันศาสตร์แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดฟิล์มให้ลูกค้า รอบคันนะครับคันนี้เป็นฟิล์มบานหน้าเต็ม นะครับเป็นฟิล์มบานหน้าเต็มติดให้ลูกค้ารอบคันเลย นี่พี่โมดเบิกของมาอีกแล้ว นี่อันนี้ก็จะเป็น ตัวหูกระบะ liner ที่เราจะใส่ล็อกตรงนั้น ตัวนี้เป็นกันศาสตร์ นะครับเป็นกันศาสตร์นะ ก็เดี๋ยว ตกแต่งเสร็จเดี๋ยวเราต้องส่งรูปไปให้ลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถดูอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ฟิล์ม นะครับ ก็จะมีเบอร์ ฟิล์มของเราอ่ะดีอยู่อย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมเขาตัดมาแบบมาให้เลย ก็แค่มาติดแล้วก็ตัดบางส่วนเล็กๆน้อยๆก็ทำให้ติดได้ไวเอาจริงๆเนี่ย แต่งหมดเนี่ยถ้าช่างแบบว่าเร่งงานให้จริงๆนะประมาณไม่เกิน3 ชั่วโมงเสร็จ นะครับประมาณไม่เกิน3 ชั่วโมงแต่ต้องเป็นในกรณีที่ไม่มีรถซ้อนกันนะครับอย่างคันเดียวแบบนี้ก็ไม่เกิน3 ชั่วโมงเสร็จ นะครับนะ นี่ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเผื่อใครอยากได้รถที่มีออปชั่นเยอะที่สุดของเกียร์ธรรมดานี่แหละก็ต้องเป็น ZP แล้วนะครับนะก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีอะไรพวกนี้ให้ครบเลยนะครับผมก็สนใจทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชก็ได้นะครับ พิมพ์ใน Facebook ว่าเซลต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์จะเป็นเสื้อสีเทานะครับหรือโทรเบอร์โทร 0853518177 ก็ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เซลต้น ลาไปก่อนเดี๋ยวขอไปเตรียมตกแต่งคันนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสนใจตรงไหนอยากให้ผมรีวิวอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ